สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ช่วงของช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแบบ ทบทวนเนื้อหาที่คุณครูเคยส่งคลิปวิดีโอให้นักเรียนตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการทบทวนเนื้อหาเรื่องหน่วยที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เรื่องของช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะมีการทดสอบหลังเรียนของหน่วยนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเจอ เอ๊ะ ทำไมคุณครูสอนซ้ำๆนะคะ เนื้อหาคล้ายๆกันนะคะ บางครั้งการพูดในแต่ละครั้งอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ มีเพิ่มเติม มีลดลงนะคะ และถ้าเด็กๆบอกว่าอาคุณครูสอบแล้ว สอบแล้วสอบอีกได้ เป็นการทดสอบก่อนเรียน ทดสอบหลังเรียน มีหลากหลายนะคะ ฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ หลังจากชมคลิปแล้วเด็กๆก็ต้องกลับไปทบทวนอ่านหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้อ่ะเรามาดูเรื่องของหน่วยที่หนึ่ง ช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์กันเนาะ ช่วงเวลาและวันสำคัญในปฏิทิน เด็กๆคงรู้จักปฏิทินเนาะ ปฏิทินไว้จะทำอะไรคะ ไว้ดูเวลาหรือเปล่า ไม่ใช่ ปฏิทินไว้ดูวัน เดือน ปี แล้วก็วันสำคัญเนาะ ข้างขึ้นข้างแรมเราเคยเรียนแล้วในคลิปแรกๆ ทีนี้ช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และการใช้คำบอกช่วงเวลาเพื่อแสดงเหตุการณ์ ก็สอนมาแล้วนะคะ อ่ะ ช่วงเวลาหมายถึงอะไรคะเด็กๆ อ่า เวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้น แต่เนื่องจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จึงแบ่งเวลาออกกว้างๆ ใช่ไหมคะ อ่า ไว้ดังนี้ อ่า เด็กๆดู อันนี้เป็นการสรุปเนาะ เด็กๆดู อดีต อ่านว่าอดีตนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูสิ อ่า อ่านว่าอดีต อดีตหมายถึงอะไรคะ หมายถึงช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ไม่สามารถกลับคืนมาได้อีกแล้ว คำที่ใช้บอกช่วงเวลาในอดีต อย่างเช่นคำว่า วันนี้ เดือนก่อน ปีก่อน ใช่ไหมคะ อ่า โอเคเนาะ ผ่านนะตรงนี้นะ ต่อไป ปัจจุบัน เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ปัจจุบันอ่านค่ะ เก่งมากค่ะ หมายถึงช่วงเวลาที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ คำที่ใช้บอกว่าช่วงเวลาที่กำลังอยู่ในขณะนี้อย่างเช่น วันนี้ วันนี้เลยค่ะ เดือนนี้ ปีนี้นะคะ ต่อไป อนาคตค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ อนาคต อ่านตามเลยค่ะ หมายถึงช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง เช่นคำว่า พรุ่งนี้ เดือนนี้ เออไม่ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีหน้า นี่คือสามช่วงเหตุการณ์ นะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต คำที่ใช้บอกอดีต คำไหน คำที่ใช้บอกปัจจุบัน คำไหนบ้าง และคำที่ใช้บอกอนาคตคือคำไหนบ้าง เด็กๆต้องจำให้ดีนะ จริงๆแล้วคำมันมีมากกว่านี้ แต่คุณครูเอามาสรุปสั้นๆนะคะ ตัวอย่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามลำดับเวลา อันนี้คุณครูก็เคยให้เด็กๆดูแล้ว เรื่องไก่ นะคะ ลูกไก่ ไก่ที่โตเต็มวัย เด็กๆได้เรียนแล้ว อ่ะ ดูตั้งแต่ซ้ายมือเด็กๆ เด็กๆจะเห็นอะไรคะ เห็นไข่เนาะ ต่อไปตรงกลางไอ้ตัวเหลืองๆคือลูก ลูกไก่ ขวามือสุดตัวสีขาวก็คือแม่ไก่ที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ ผ่านนะคะ ไก่ลูกไก่ แม่ไก่ที่โตเต็มวัย มาดูตรงนี้ค่ะ ในอดีตแม่ไก่ออกไข่มา และในปัจจุบันนี้ไข่ได้ฟักตัว ออกมาเป็นลูกไก่แล้ว ในอนาคต ลูกไก่ก็จะเจริญเติบโตเป็นไก่ที่โตเต็มวัย ดังนั้นการเจริญเติบโตของไก่จึงต้องอาศัยช่วงเวลานะคะ สอนมาหมดละอ่ะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีคำใช้บอกเวลาบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้ฉันและครอบครัวไปทำบุญที่วัด นะคะ นี่คือบอกช่วงเวลาเมื่อวาน เมื่อวานคือ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วหรือผ่านมาแล้วเนาะว่าขอว่าไปทำบุญที่วัดกันกับครอบครัว วันนี้ฉันไปสวน สาธารณะกับแม่ นะคะ ในชีวิตประจำวันนักเรียนมีคำว่าบอกช่วงเวลาเหตุการณ์นะคะ วันนี้หมายความว่า เป็นเรื่องราวใน ปัจจุบัน ต่อไปค่ะ พรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียน เกิดขึ้นแล้วหรือยังคะ ยังไม่เกิดขึ้น สรุปว่าเป็นเรื่องราวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อ่าอันนี้แผนผังแสดงคำระบุ ช่วงเวลาเด็กๆดูคำแรกนะคะไล่ลงมานะคะ ตามลูกศรนะคะอดีตมีคำว่าอะไรบ้างปีที่แล้วเดือนที่แล้วเมื่อวานนี้ คำปัจจุบันปีนี้เดือนนี้วันนี้ แล้วถ้าคำในอนาคตล่ะคำบอกในเรื่องของอนาคตปีหน้าเดือนหน้าพรุ่งนี้จำดีๆนะคะมีแบบทดสอบ วันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทิน เหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบันปฏิทินนะคะอ่านว่าปฏิทินคือเครื่องมือสำหรับ ดูวันเดือนปีโดยในปฏิทินจะแสดงวันสำคัญต่างๆว่าตรงกับวันใด นะคะบอกมันบอกเวลาไหมคะปฏิทินไม่บอกเวลาแต่ในปฏิทินบอกวันเดือนและก็ปีนะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างวันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินวันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันอังคารที่หนึ่งมกราเด็กๆดูค่ะ วันที่หนึ่ง อ่าวันที่หนึ่งตัวสีแดงตรงกับวันอังคารนะคะเป็นวันขึ้นศักราชใหม่ นะคะทุกคนในครอบครัวจะไปทำบุญตักบาตรจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองต้อนรับวันขึ้นปีใหม่และมีการ ให้ของขวัญกัน อ่าตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งวันมาฆบูชาวันมาฆบูชาตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะฉะนั้นในปฏิทินบอกข้างขึ้นข้างแรมด้วยนะคะซึ่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเด็กๆดูปฏิทินไปด้วยนะตรงกับวันอังคารที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งวันฉัตรมงคลตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกนะคะเป็นพระมหากษัตริย์ของพระ ของประเทศไทยนะคะ อ่านะคะ จบแล้วนะคะเด็กๆอ่ะ จบแล้วเดี๋ยวเด็กๆไปทบทวนนะ ทบทวนอ่านตามในหนังสือประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าคลิปหลังๆเนี่ยคุณครูจะสอบเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ